หลังจากทางการ Malaysia ประกาศเตรียมจัดงาน Water Music Festival ซึ่งมีองค์ประกอบกิจกรรมสาดน้ำคล้ายกับเทศกาลสงกรานต์ไทย ภายใต้แคมเปญ Visit Malaysia Year สองพันยี่สิบหก เพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวและดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งในประเทศและต่างชาติให้เดินทางมายัง Malaysia ในช่วงฤดูร้อนปีนี้ งานเทศกาลดังกล่าวมีกำหนดจัดที่ย่านบูกิตบินตัง ใจกลางกรุงกัวลาลัมเปอร์ในช่วงต้นเดือนพฤษภาคม โดยมีกิจกรรมดนตรี ถนนบันเทิง และโซนน้ำสนุกสนานให้ประชาชนร่วมเล่นน้ำเพื่อสร้างบรรยากาศท่องเที่ยว อย่างไรก็ตาม ทางรัฐมนตรีได้ย้ำว่าการจัดงานจะถูกปรับให้เหมาะกับบริบทวัฒนธรรมท้องถิ่น และหลีกเลี่ยงปัญหาที่อาจก่อให้เกิดความขัดแย้งกับค่านิยมของสังคม Malaysia ความเคลื่อนไหวนี้สะท้อนแนวทางของ Malaysia ในการใช้งานเทศกาลและกิจกรรมทางวัฒนธรรม เป็นเครื่องมือสำคัญในแผนฟื้นฟูการท่องเที่ยว และสนับสนุนเศรษฐกิจในปี สองพันยี่สิบหก โดยหวังว่าจะสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยว ทั้งจากอาเซียนและนานาชาติ ให้เดินทางเข้ามาสัมผัสประสบการณ์ที่หลากหลาย และกลายเป็นเอกลักษณ์ของประเทศ โดยจะปรับพื้นที่ให้กลายเป็นสนามเล่นน้ำขนาดยักษ์ด้วยงาน Water Musical Festival แบบ สาม วันเต็มๆ จัดขึ้นเพื่อสนับสนุนแคมเปญ Visit Malaysia สองพันยี่สิบหก แคมเปญท่องเที่ยวใหญ่ของประเทศ งานนี้เน้นการเล่นน้ำ ผสมผสานกับดนตรีสด การแสดงทีมน้ำ และบรรยากาศ festival สุดคึกคัก มีการปิดถนนบางสาย เพื่อให้ทุกคนได้สาดน้ำกันอย่างสนุกสนาน เหมือนสงกรานต์สไตล์ไทยที่เน้นความมันแบบจัดเต็ม แต่เวอร์ชั่น Malaysia จะไม่มีส่วนประกอบทางศาสนาหรือพิธีกรรมแบบดั้งเดิมเลยสักนิด เพราะจุดประสงค์หลักคือ ดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วโลก โดยเฉพาะกลุ่มที่ชอบ festival แนวสนุกๆ สาดน้ำเล่นดนตรี คล้าย Waterbomb หรือสงกรานต์ Street Party ซึ่งงานนี้จัดคนละช่วงกับสงกรานต์ของไทย โดยเทศกาลน้ำของ Malaysia จะจัดขึ้นในช่วงกลางเดือนพฤษภาคม แต่ยังคงต้องจับตามองว่าจะมีผลมากน้อยแค่ไหนกับสงกรานต์แบบดั้งเดิมของไทย เมื่อแผนการจัดงาน Water Musical Festival ในกรุงกัวลาลัมเปอร์ ถูกเผยแพร่ออกไปก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์จากสาธารณชน Malaysia อย่างหนัก ทำให้รัฐบาลต้องทบทวนและปรับปรุงแนวคิดของงานใหม่ งานเทศกาลนี้มีกำหนดจัดขึ้นบริเวณบูกิตบินตัง ในเดือนพฤษภาคม ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมต่างๆที่กระทรวงการท่องเที่ยว ศิลปะ และวัฒนธรรมของ Malaysia ประกาศภายใต้แคมเปญ Visit Malaysia ส สองพันยี่สิบหก ควบคู่ไปกับการเฉลิมฉลองวันแรงงานด้านการท่องเที่ยวและกิจกรรมกีฬาต่างๆ อย่างไรก็ตาม หลังจากรายละเอียดของงานเทศกาลปรากฏออกมา ก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากกลุ่มต่างๆ ที่ตั้งคำถามว่าแนวคิดนี้เหมาะสมกับภูมิทัศน์ทางวัฒนธรรม และสังคมของ Malaysia หรือไม่ การเปรียบเทียบกับเทศกาลสงกรานต์ของไทย ยิ่งทำให้เกิดความกังวลว่างานดังกล่าวอาจขัดแย้งกับประเพณีท้องถิ่น ความอ่อนไหวทางศาสนา และมารยาทสาธารณะ เพื่อตอบสนองต่อกระแสต่อต้าน รองนายกรัฐมนตรี ดาโตเซรี ดอกเตอร์อามัดซาฮิด ฮามิดี ยืนยันว่าเทศกาล Water Musical Festival นี้จะยังคงจัดต่อไป แต่จะมีการปรับเปลี่ยนอย่างมาก โดยกล่าวหลังจากการเป็นประธานในพิธีเปิดงานวิ่ง Visit Malaysia สองพันยี่สิบหก ที่บูกิตบินตัง เมื่อวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ ว่าผู้จัดงานจะปรับเปลี่ยนโปรแกรมเพื่อให้สอดคล้องกับค่านิยมของ Malaysia และหลีกเลี่ยงความขัดแย้งที่ไม่จำเป็น เขาอธิบายว่ารัฐบาลให้ความสำคัญกับข้อเสนอแนะของประชาชน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเกี่ยวข้องกับกิจกรรมที่ได้รับการส่งเสริมในระดับชาติ และมีชื่อเสียงในระดับนานาชาติ ตามที่ซาฮิดกล่าว เป้าหมายไม่ใช่การยกเลิกโครงการโดยสิ้นเชิง แต่เป็นการปรับปรุงแก้ไขเพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อประชาชนโดยไม่ก่อให้เกิดความไม่สะดวกหรือความเข้าใจผิด รองนายกรัฐมนตรีเข้าร่วมงานโดยมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยว ศิลปะและวัฒนธรรม ดาโตเซรี ติอง คิงซิง และนายกเทศมนตรีเมืองกัวลาลัมเปอร์ ดาโตฟาลุน มักอูจูด ร่วมคณะด้วยซึ่งแสดงให้เห็นถึงการประสานงานอย่างใกล้ชิดระหว่างหน่วยงานของรัฐบาลกลางและท้องถิ่นในการจัดการทิศทางของเทศบาล เสียงวิพากษ์วิจารณ์ส่วนใหญ่เกิดจากความกังวลว่าเทศกาลนี้จะคล้ายกับงานเฉลิมฉลองตามท้องถนนแบบต่างชาติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเทศกาลสงกรานต์ของไทย ซึ่งขึ้นชื่อเรื่องการสาดน้ำกันอย่างสนุกสนาน โมฮัมเหม็ดสุครี โอมา ประธานคณะกรรมการเยาวชนเผยแพร่ศาสนาอิสลามของพรรคปาส เตือนว่ากิจกรรมระดับชาติควรสะท้อนถึงคุณธรรม จริยธรรม มารยาทแบบตะวันออก และมรดกทางวัฒนธรรมของ Malaysia รีซวนซัมรี รองหัวหน้าพรรคอัมโน เขตบูกิตบินตัง ก็แสดงความเห็นในทำนองเดียวกัน โดยกล่าวว่าควรพิจารณาประเด็นนี้อย่างรอบคอบ เนื่องจากเกี่ยวข้องกับอัตลักษณ์ของชาติ และมาตรฐานทางสังคม นักวิจารณ์ยังไม่ได้หยิบยกข้อกังวลในทางปฏิบัติขึ้นมา เช่น การปิดถนน การหยุดชะงักของธุรกิจ และความไม่สะดวกแก่ประชาชนในย่านการค้าที่พลุกพล่านที่สุดแห่งหนึ่งของกรุงกัวลาลัมเปอร์ ส่วนซาฮิดได้ย้ำว่ากำลังหารือกับกระทรวงที่เกี่ยวข้อง ผู้จัดงาน และผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย เพื่อให้แน่ใจว่ารูปแบบสุดท้ายของเทศกาลนั้นเหมาะสมกับวัฒนธรรม มีการจัดการที่ดี และได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางหรือไม่ แม้จะมีข้อถกเถียงเกิดขึ้น รัฐบาล Malaysia ยังคงมองโลกในแง่ดีเกี่ยวกับบทบาทของกิจกรรมสำคัญสำคัญในการส่งเสริมการท่องเที่ยว ก่อนงาน Visit Malaysia สองพั ยี่สิบหก นายซาฮิด ประธานคณะกรรมการคณะรัฐมนตรี วี เอ็ม สองพันยี่สิบหก และคณะกรรมการคณะรัฐมนตรีด้านการท่องเที่ยวและวัฒนธรรมกล่าวว่าโครงการดังกล่าวมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการวางตำแหน่ง Malaysia ให้เป็นจุดหมายปลายทางที่มีชีวิตชีวาและเคารพในวัฒนธรรมของตนเอง นักวิเคราะห์ด้านการท่องเที่ยว Malaysia ตั้งข้อสังเกตว่าการปรับเปลี่ยนงานเทศกาลตั้งแต่เนิ่นๆอาจช่วยป้องกันความเสี่ยงด้านชื่อเสียงในขณะเดียวกันก็เสริมสร้างภาพลักษณ์ของ Malaysia ในฐานะประเทศที่ให้คุณค่ากับความเท่าเทียมและความอ่อนไหวตัวแทนจากอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวรวมถึงสมาคมการท่องเที่ยวขาเข้าของ Malaysia แสดงความมั่นใจว่างานนี้ยังคงสามารถเน้นย้ำเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมที่หลากหลายของ Malaysia ได้หากได้รับการจัดการอย่างมืออาชีพ ซาฮิดชี้ให้เห็นถึงเสียงตอบรับอย่างล้นหลามจากกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับ วี เอ็ม สองพันยี่สิบหก เมื่อเร็วๆนี้เป็นเครื่องพิสูจน์ว่ากิจกรรมที่ออกแบบมาอย่างดีสามารถรวมชุมชนและดึงดูดความสนใจได้ตัวอย่างเช่นการวิ่งเพื่อการกุศลที่จัดขึ้นร่วมกับวันเขตปกครองพิเศษของรัฐบาลกลางประสบความสำเร็จเกินความคาดหมายโดยมีผู้เข้าร่วมมากกว่า ห้าพัน คนทั้งๆที่ตั้งเป้าหมายไว้เพียง สามพัน คนเขาอธิบายว่าจำนวนผู้เข้าร่วมนั้นน่ายินดีโดยสังเกตเห็นว่าผู้เข้าร่วมมาจากหลากหลายภูมิหลังสาฮิกล่าวว่าโครงการเช่นนี้ไม่เพียงแต่ส่งเสริมการท่องเที่ยวภายในประเทศเท่านั้นแต่ยังส่งเสริมความสามัคคีทางสังคมและความภาคภูมิใจในชาติอีกด้วยเมื่อมองไปข้างหน้าเขาแสดงความหวังว่าการวิ่งมาราธอนที่จะจัดขึ้นในเดือนสิงหาคมจะดึงดูดนักวิ่งจากต่างประเทศสร้างการประชาสัมพันธ์ที่กว้างขึ้นและเพิ่มจำนวนนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาสาฮิตเน้นย้ำว่าการพัฒนาการท่องเที่ยวต้องควบคู่ไปกับการเคารพคุณค่าทางสังคมโดยการรักษาการสนทนาอย่างเปิดเผยและการวางแผนร่วมกันรัฐบาลหวังว่าเทศกาล Water Musical Festival ฉบับปรับปรุงใหม่จะสามารถก้าวไปข้างหน้าในรูปแบบที่สนับสนุนการเติบโตของการท่องเที่ยวพร้อมทั้งสะท้อนเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมของ Malaysia ทางด้านเพจ Bangkok I Love You ก็ได้โพสต์ถึงประเด็นนี้เอาไว้ด้วยโดยระบุข้อความว่าแบบนี้ก็ได้หรือ Malaysia จ่อจัดงานสาดน้ำคล้ายสงกรานต์ไทยโดยมองว่าเป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวทำให้มีความคิดเห็นจากชาวเน็ตที่มีต่อเรื่องนี้เป็นจำนวนมากเช่นบ่งบอกว่าอิทธิพลด้านวัฒนธรรมของไทยได้กระจายไปทั่วทิศจัดอย่างไรก็ไม่เหมือนประเทศไทยหรอกครับเพราะประเพณีและวัฒนธรรมอุปนิสัยของคนแต่ละประเทศมันต่างกันการบริการฟีลลิ่งมันต่างกันนักท่องเที่ยวรับรู้ได้อยากจัดก็ให้เขาจัดไปครับเขามีสิทธิ์แต่ของไทยเป็นวัฒนธรรมที่เยี่ยมที่สุดส่วนตัวผมมองว่าฝั่งนู้นก็มีคนสยามเดินอยู่อาจจะมีบางส่วนบ้างบางพื้นที่ที่มีประเพณีเหมือนกันของเราดีเขาเลยอยากเลียนแบบก็ไม่เป็นไร เพราะทำในประเทศเขาไม่มีสิทธิ์ห้าม ถือว่าช่วยโฆษณาสงกรานต์ให้คนค้นหาต้นตำรับที่ไทย ฉะนั้นควรดีใจที่ซอฟต์พาวเวอร์ไทยมีอิทธิพลถึงปานนี้ ไม่ว่าจะชาติไหนจัดความมีเสน่ห์ ความเป็นธรรมชาติ ความงดงามทางวัฒนธรรมก็เทียบไทยไม่ได้ Thailand is amazing land มีวัฒนธรรมสวยงามหลากหลายและอาหารไทยติดอันดับโลก ประเทศข้างเคียงอยากได้ก๊อปปี้ทุกอย่างของเรา แต่ออกมาจริงแล้ว ไม่สามารถทำได้อลังการหรือเหมือนเราได้เลย ข้อห้ามทางศาสนาเยอะแยะ มาเล่นที่หาดใหญ่เถอะ สนุกกว่าแน่นอน ได้สิครับ เดี๋ยวเราก็จะจัดงานอาหารฮาลาลระดับโลกเหมือนกัน วัฒนธรรมมันแข็งแรงเพราะทุกคนช่วยกัน อย่างคนไทยพอโดนสาดน้ำในวันสงกรานต์เราก็ไม่ได้ว่าอะไร เจอมาตั้งแต่เด็ก ถ้ามาเลจัดก็ได้แค่โซนนิ่ง ถ้าสาดกันทั่วไปก็คงไม่มีใครเล่นด้วย มันจะ grand แบบทั้งประเทศเหมือนไทยไม่ได้ เรา grand กว่ามากครับ ทุกประเทศในโลกมีสิทธิ์สร้างประเพณีขึ้นมาใหม่ได้ เพื่อสืบทอดในวันข้างหน้า ไม่จำเป็นจะต้องไปกีดกันครับ ใครก่อนใครหลังไม่ได้สำคัญ สำคัญว่าเนื้องานประทับใจคนที่มาเที่ยวได้แค่ไหน ไม่ต้องกลัวตอนนี้หนึ่งริงกิตแลกได้แปดบาทไทย หาดใหญ่แน่เหมือนเดิม แน่นวน Malaysia คงไม่รู้จักคำว่าเอกลักษณ์ ของทุกอย่างมีเอกลักษณ์หรือ original คนจะรู้ได้ทันที ว่าอันไหนของแท้ของเทียม ถามว่าถ้าเป็นคนทั่วโลก หรือคุณจะไปเที่ยว ถ้าสิ่งไหนสถานที่ไหน คือต้นแบบเขาก็จะไปประเทศนั้น ซึ่งความคิดเห็นของชาวเน็ตส่วนใหญ่ก็เป็นไปในทิศทางเดียวกันว่า Malaysia อยากจัดงานเทศกาลน้ำก็สามารถจัดได้ แต่สิ่งที่สำคัญเลยคือความมีเสน่ห์ ความเป็นธรรมชาติ ความงดงามทางวัฒนธรรมของคนไทยที่ไม่มีชาติไหนลอกเลียนแบบได้